สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับ channel ที่มีแต่รถสวยๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาเจอ รถพ่วงครับรถพ่วง รถพ่วงยี่สิบสองล้อนะครับสิบสองล้ออันนี้ นี่ครับ นี่ครับรถพ่วงคันนี้ เป็นเจ้า ISUZU ครับ FYH สามหกศูนย์ สีขาวนะครับนี่ครับเป็นของบริษัท อี วี พี Transport หนึ่ง เก้าเก้าเก้าครับ นี่ครับ เราเข้าไปดูกันเลยครับ ว่าเจ้าคันนี้ สวยงาม แบบไหน อ่า นี่ครับเจ้าคันนี้เป็น เจ้า ISUZU FYH สามหกศูนย์ ก็คือเป็น สิบสองล้อครับสิบสองล้อจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ นะครับนี่แบบนี้ นี่ก็เจ้าหัวเก่งเขา คันนี้ต่อจากอู่สหกิจครับ อู่สหกิจหนองแค คันนี้มาในโทนสีขาวครับสีขาว สีขาวแล้วก็ เล่นตัดกับโครเมียมนะครับเป็นสีขาวล้วนๆเลยคันนี้ ไม่มีสีอื่นแทรกเลยครับคันนี้ ขาวล้วนๆเลย แล้วก็ด้านหน้าด้านหน้าพี่เขาก็ แต่งมาเป็นหน้า GIGA ด้วยนะครับเป็นหน้า GIGA กันชนกันชนหน้าบันดงบันไดข้างบังโคลนล้อ พวกนี้ก็จะแต่งเป็นชุดโครเมียมมาแล้วนะครับ นี่ ดูแล้วสะอาดตามากๆเลยครับคันนี้ สีขาว นี่ครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับ นี่กันชนหน้าของอุตสาหกิจเขาก็จะเป็นทรงนี้ครับเป็นทรงนี้ ของอุตสาหกิจเขาก็จะมีตัวที่ว่าเป็นตัวปั๊ม เป็นตัวปั๊ม เอช เอช เค ไว้เกือบทั้งหมดเลยครับเกือบทุกชิ้นเลยเกือบทุกชิ้นงานเลยนะครับ นี่ชุดบันไดขึ้น ขึ้นด้านคนขับครับแล้วก็นี่ชุดบังโคลนล้อ บังโคลนล้อก็จะเป็นโครเมียมด้วยนะครับ นี่กันชนหน้าเป็นแบบนี้ กันชนหน้าก็ตรงกลางก็จะแลบเป็นสีขาว สวยเลยครับคันนี้ ขาวแล้วข้างในมีแดงด้วยแลบนิดๆนะนี่ครับ มาดูจากด้านหน้าก็นี่ครับ เลยหล่อเลยนะครับ ตรงชุดแต่งใบปัดน้ำฝน ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่า สหกิจไปด้วยครับนี่ ย้ำชัดเลยนะครับว่าคันนี้ต่อจากอู่นี้แน่นอน นี่ครับ นี่มีติดป้าย GIGA ด้วย ข้างบนก็ใส่พวกไฟลุงไฟรีหลังคา กระจกกระจกมองข้างนี่ครับ แต่งมาครบแล้วครับ นี่บันไดด้านซ้าย กันชนหน้าก็จะยื่นมานิดนึง ยื่นมานิดนึงเอาไว้ให้เราเหยียบขึ้นไปเช็ดกระจกบังลมหน้านะครับ แล้วก็ยิงหมุดมาด้วยไม่ให้เราลื่นครับเวลาเรายืนขึ้นไปข้างบน ไม่งั้นเดี๋ยวเราลื่นขึ้นมาแล้วก็ตกนะครับอันตราย วันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างของตัว เจ้ากระจังหน้า GIGA นี่ ชุด ล้อหน้าเขา คันนี้ก็จะแลบ ดุมตรงกลางเป็นสี เป็นสีแดงครับแดงเมทัลลิก นะครับ นี่ใส่ฝาครอบล้อมาด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้อ่า ตรงนี้ชายบันไดข้างซ้ายก็จะมีตัวไฟ ตัวน่าจะเป็นตัวทับทิมหรือตัวไฟนี่แหละครับนี่ครับติดมาให้ด้วยสวยเลยครับสวยเลย นะครับ นี่ เก็บงานเก็บรายละเอียด ชิ้นงานที่เป็นโครเมียมนี่ ได้มาเยอะเลยครับคันนี้ นี่ล้อ หันมาครับ ตรงนี้ก็ ตัวถังน้ำมันครับมีแลบลายด้วยนะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่ออูมาเลยครับอ่านะครับ นะครับงานเขา โอ้สวยเลยครับสวยเลยนะครับ นี่ล้อหลัง ล้อหลัง นี่ครับตัวนี้ก็กล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมือด้านท้ายรถ ของตัวหัว นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดด้านข้างของตัวไฟท้าย นะครับไฟท้ายไฟท้ายของอู่สหกิจก็จะเป็นตรงนี้ นะครับแล้วก็แลบลายมาด้วยนะครับ แลบลายมาด้วย สวยเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลูก ตัวลูกตัวนี่ตัวแขนครับแขนแขนตัวลูกก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ตัวลูก ตัวเผานี่ก็เป็นเผาของ เผาของอู่เขาเลยครับนี่ครับ เผาของอู่ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับดุมมันเป็นแบบนี้ นะครับ จะพูดง่ายๆคือ ทุกอย่างนี่เป็นของอู่นี้ทั้งหมดเลย นะครับ นี่ด้านท้าย ด้านท้ายของคันนี้ครับ เราให้ดูไฟท้ายชัดๆกันเลยครับ ไฟท้ายชัดๆงานเรียบร้อยมากครับงานเรียบร้อยมาก เรียบร้อยจริงๆวนให้ดูอีกรอบเลยครับรอบๆคันเลย นะครับ ผ้าบงผ้าใบครบครับ คิ้วกันส่งกันศาสตร์เป็นโครเมียมด้านบนหัว กิ้งก่าข้างบนก็จะมีตัวโครเมียมที่ประกบเข้าไปข้างบนด้วยครับแล้วก็ปั๊ม ชื่ออู่ไว้ด้วยครับปั๊มโลโก้โลโก้ครบเลยครับโอ้ ครบ สมบูรณ์แบบ สวยจัดประหลัดบอกครับคันนี้